สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ดิว อริสราตอบเสียงสูงหลังหนุ่ม กรรชัยถามถึงอาชีพแฟนหนุ่มเรียกได้ว่าชีวิตคู่สุดแฮปปี้จริงๆ แถมยังเป็นคู่รักที่ผ่านการพิสูจน์ความรักในครั้งนี้แล้วด้วย จากการที่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันเพื่อวัดใจในการใช้ชีวิตคู่ และดูว่าทั้งคู่นั้นจะยังคบกันต่อไปรอดหรือไม่ ถ้าไปเที่ยวครั้งนี้เป็นเวลา3 เดือนเต็มแล้วโอเค ก็จะยังคบต่อไป แต่ถ้าไม่โอเคแล้วเธอนั้นเล่าว่ากลับมาไทยก็คงต้องเลิกกันไปสำหรับดิว อริสราและเซบาสเตียนลีที่ก่อนหน้านี้เพิ่งจะควงกันไปเที่ยวพักผ่อนที่ประเทศอเมริกา อีกทั้งทางด้านฝ่ายชายยังมีการเซอร์ไพรส์ให้ฝ่ายหญิงอยู่ตลอดอีกด้วยล่าสุดดิว อริสราได้มีโอกาสร่วมพูดคุยในเรื่องของความรักในรายการสามแซ่บซึ่งหนุ่ม กรรชัยก็ได้มีการพูดว่าถามนิดนึงได้ไหมนอกเรื่องหน่อยเขาทำงานอะไรดิว อริสราตอบว่าเขาทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ค่ะหนุ่ม กรรชัยพูดต่อว่าเขารวยมากเลยนะดิวตอบเสียงสูงว่าเขาไม่ได้รวยมากหรอกจนชมพู่อารยาต้องถามว่าทำไมต้องเสียงสูงด้วยดิวพูดย้ำพร้อมหัวเราะอีกว่าเขาไม่ได้รวยหรอก อย่างไรก็ตามเป็นคู่ที่น่ารักกันเป็นอย่างมากเลยล่ะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Very News Online ขอบคุณครับ